สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ครับเราก็มีรถ Vellfire นะครับ คันนี้เนี่ยนะครับมาติดระบบมัลติมีเดียพร้อมชุดเครื่องเสียงที่ เรียกว่าติดเข้าช่องเดิมแต่เสียงดีมากๆครับ และที่สำคัญครับคันนี้ใช้จอ Android ตรงรุ่นรุ่นล่าสุดที่เป็นแรม 6 ครับ รวมถึงกล้อง 360 ตัวใหม่ล่าสุดครับ ที่ดูแล้วเนี่ยมันเจ๋งจริงๆนะครับ เรามาดูจุดติดตั้งกล้องก่อนครับ ติดตั้งกล้องเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะเข้าตรงกันชนด้านหน้า ตรงกระจังหน้าพอดีเลยครับ เป็นตรงรุ่นเลยครับ รวมถึงตรงนี้ กล้องข้างนะครับ อันนี้คือกล้อง 360 แล้วมาดูด้านหลังครับ จะเป็นตรงรุ่นเลยครับ นี่ครับ แล้วคันนี้ครับอันนึงเลยที่จะให้ทุกท่านดูครับว่าเป็นที่ยอดนิยมของคุณภาพเสียงครับ ก็คือเจ้าซับ Mercury ครับ โอ้โห ของเยอะนะครับ แต่ผมขออนุญาตเปิดนิดหนึ่งนี่ครับทุกท่านซับหลุมยางอะไหล่นะครับ เก็บเข้ายางอะไหล่เรียบร้อยเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าครับ โอเค ผมก็มาอยู่ใน Vellfire คันนี้แล้ว ซึ่งที่บอกครับจอ Android ตัวล่าสุด RAM 6 ที่สำคัญครับ หน้าจอเป็นภาพแบบ HD ครับ โอ้โห ดูสดคมจริงๆ อ่ะเราลองเปิดเป็นหนังเลยสักหน่อยสิที่ตะกี้เปิดอยู่ YouTube ก็ได้ครับ นี่ครับ ทุกท่านจะเห็นว่าภาพนี่คมชัดเลยครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยส่งภาพแบบ HDMI ไปข้างหลังเลยนะครับ ทุกท่าน นี่ก็คือ YouTube อะไรครบหมด ฟังก์ชันนี้น่าจะมาตรฐานทุกวันนี้แล้ว มาฟังเพลงดีกว่า นี่ ฟังเพลงนี่ครับ control พวงมาลัยได้อย่างเดิม นี่คือเสียงทุกอย่างเข้าช่องครับ ใช้ชุดโปรโมชั่นของ Mercury ครับ R62 หน้าหลังแล้วก็ซับหลุมยางอะไหล่เท่านั้นเอง ฟังเบสดีกว่าครับสะเทือนรถครับทุกท่าน โอเค ตรงนี้คือคุณภาพเสียงนะครับ เราทำมาเยอะแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าอันนี้ตอบโจทย์แน่นอน แต่เรามาดูกล้องดีกว่า เจ้ากล้อง 360 ตัวล่าสุดนี้ครับ ที่ตะกี้ให้ดูตรงรุ่นนะครับ มันจะมีเจ้าจอย control ตัวนี้มานะครับ ซึ่งเอาไว้ติดได้เลยตรงที่สะดวก แต่เรามาดูปัจจัยพื้นฐานก่อน ผมเลี้ยวซ้าย แม้ภาพทางซ้ายเลี้ยวขวา แล้วเป็นรูปรถ Toyota Alphard เลยครับ แต่คันนี้ Vellfire ครับ หน้าตามันก็เหมือนกัน พอกลับมาปุ๊บเป็นกล้องหน้าครับ เข้าเกียร์ถอย นะครับ ก็เป็นข้างหลัง หมุนตามพวงมาลัยครับ แต่ไฮไลท์ครับคือเจ้า control ตัวนี้ครับทุกท่าน เรามาดูกันครับ เราสามารถหมุนเลือกครับ นี่ครับ กดหนึ่งที่ เราสามารถหมุนเลือกได้เลยเป็นมุมต่างๆ เห็นไหมครับ หน้าหลังที่ผมชอบมากคือ Simulation ครับ เห็นรถทั้งคันแบบนี้ นี่เห็นข้างครับ นี่ฮะ และเห็นเฉพาะด้านหน้าก็ได้ ด้านหลังก็ได้ นี่ฮะ ด้านหลังเห็นไหมครับ และเห็นเป็นหน้ารถด้านหน้าก็ได้ นี่ครับ ก็ โดยเฉพาะรถไหนคันไหนนะครับ ที่มีการใส่สปอยเลอร์มาเนี่ย ตัวนี้ผมบอกว่าตอบโจทย์เลยครับ ท่านจะจอดรถแบบง่ายขึ้นอีกเยอะเลยครับ ทุกท่าน ที่มีตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเค เรามาดูข้างหลังดีกว่า นี่ครับ จอเพดานด้านหลังครับ ที่เป็นจอ 15 นิ้วแบบ HD IPS ครับทุกท่าน ตัวนี้เนี่ย ที่เห็นคือภาพคมชัดจริงๆ โอเค เดี๋ยวจะเปิด YouTube ให้ดูนะครับ ดูภาพครับ ภาพจาก YouTube ก็คมชัดเลยครับ เพราะว่าสัญญาณของจอหน้าเนี่ย ส่งมาเป็น HDMI ครับทุกท่าน และที่สำคัญคันนี้ยังติดทีวีดิจิตอลอีกครับ โอเค เราจะเปลี่ยนเป็นทีวีดิจิตอลนะครับ โอ้โห นี่ครับทีวีดิจิตอลก็เป็นภาพแบบความคมชัดสูงเลยครับ ตัวนี้เรียกว่ารายละเอียดส่งมารับที่จอถึงที่ 720p นะครับทุกท่าน นี่ฮะ เปลี่ยนช่องครับ นี่ฮะ เราสามารถเปลี่ยนช่องได้เลย โอเค รถคันนี้ก็เสร็จตอน 6 โมงเย็นครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย
เคารพธงชาติเรียบร้อย
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
โอเค เรียบร้อยครับ ก็เอาเป็นว่านี่คือระบบของรถคันนี้ที่ตอบโจทย์ทั้งภาพและเสียงครับ ใครที่สนใจครับก็
ธงชาติและเพลงชาติไทย
รวมถึงกล้อง
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
360ด้วยเจ๋งจริงๆตัวนี้ ใครที่สนใจครับก็สอบถามมาได้ที่
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
mirageaudio นะครับทุกท่าน
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
ครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
สวัสดีครับ